สวัสดีครับ มื้อนี้ได้บักม่วงเบามานะครับผมมาครับมาจัดเมนูกันนะครับผมใส่กระเทียมลงไปครับหนึ่งหัวกับพ่อครับแล้วก็พริกสดนะครับตามด้วยพริกแห้งนะครับมักซ้ำใดก็ใส่ไปครับมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะครับตามด้วยผงนัวนะครับก็โขลกไปครับโขลกเอาแบบตามของมักนะครับผมจะเอาหยาบจักหน่อยนะครับให้มันมีสีสันดูแบบเดือดๆนะครับผมมาได้ที่แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปสักสองทัพพีตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับให้มันมีความหวานนัวหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับอ่าแล้วตามด้วยน้ำตาลทรายจักหน่อยนึงครับ อ่าแล้วก็มะนาวนะครับบีบไปครับบ่ต้องเอาเปรี้ยวแล้วครับอ่าเมนูนี่เอาเปรี้ยวอ่อนๆนะเพราะว่ามะม่วงเบาเฮามีความเปรี้ยวอยู่แล้วเอามันเปรี้ยวแล้วก็หวานตามนะครับอ่าแล้วก็มีเค็มนัวนะครับใส่น้ำปลาเพิ่มครับซิมแล้วว่าขาดหยังนะครับอ่าซิมเบิ่งแล้วก็บักนาวอีกครับ หาบักนาวหน่อยนึงครับบีบลงไปครับอ่าโอเคครับจากนั้นก็ใส่บักม่วงเปรี้ยวลงไปนะครับล้างมาอย่างดีแล้วนะครับแช่เกลือแช่น้ำแข็งมานะครับหั่นตามชิ้นตามชอบเลยนะครับเฮาก็โคเล่นะครับผมนี่ครับใส่กุ้งสดลงไปครับบาดนี้กุ้งสดก็ล้างทำความสะอาดมาอย่างดีคือกันครับผม ใส่หอมเปรย์แล้วก็หอมแขกลงไปนะครับนี่ครับโคเลโคเลมันเข้าไปนะครับเมนูนี้สิเป็น เปรี้ยวอ่อนๆนะครับของน้ำปลาร้าแล้วก็มีหวานนำนะครับแล้วก็มีเค็มนัวตามนะครับแล้วก็ไผขาดเปรี้ยวก็กินกับมะม่วงเบามันก็สิเข้ากันนะครับนี่ครับสีสันครับเสิร์ฟครับหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม ส้มแขวครับผมผมซิมเบิ่งแล้วมันเอออร่อยดีครับแปลกๆดีครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับผมว่าโอเคเลยนะ กินเล่นก็ได้ครับ